สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวของ Rolls-Royce นะคะ แบรนด์ที่มากกว่าแค่รถยนต์ แต่เป็นเหมือนตำนานความหรูหราเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม ซึ่งหัวใจหลักก็คือปรัชญาของเฮนรี่รอยส์ที่ว่าจงนำสิ่งที่ดีที่สุดที่มีอยู่มาทำให้ดียิ่งขึ้น
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า เส้นทางยาวนานของแบรนด์นี้เนี่ย มันเป็นการผสมผสานที่น่าทึ่ง ระหว่างวิศวกรรมสุดเนียบกับการตลาดที่เฉียบคมยังไง
ใช่ครับ คือมันเป็นเรื่องของคนสองคนสองขั้วเลย เฮนรี่รอยส์วิศวกรที่แบบแสวงหาความสมบูรณ์แบบมากๆ พื้นเพก็ธรรมดาธรรมดา
ค่ะ กับอีกคนคือชาลส์โรสใช่ไหมคะ
ครับ ชาลส์โรสนี่เป็นนักบุกเบิกชนชั้นสูงเลยนะ ชอบเครื่องยนต์ ชอบความเร็ว แล้วก็มีหัวการค้ามาก
แล้วสองคนนี้มาเจอกันได้ยังไงคะ ดูต่างกันจัง
ๆ ก็มีคนแนะนำครับ ชื่อเฮนรี่เอ็ดมันส์เมื่อปี 1904 ตอนนั้นรอยส์เขาสร้างรถ Royce 10 HP ขึ้นมา คือเขาไม่พอใจคุณภาพรถที่ตัวเองซื้อมาใช้ไงครับ
อ๋อ สร้างเองซะเลย
ใช่ครับ ส่วนโรสเนี่ยกำลังมองหารถอังกฤษดีๆ มาขายแทนรถนำเข้า พอได้ลองรถของรอยส์เท่านั้นแหละ
ประทับใจ
นี้มาก่อน ก็เลยตกลงกันว่าจะขายรถภายใต้ชื่อ Rolls-Royce และก็ตั้งบริษัท Rolls-Royce Limited ปี 1906
เหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงตัวพอดีเลยนะคะ
ครับ แต่มีอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากคือ คลอดจอห์นสัน กรรมการผู้จัดการ คนนี้แหละครับ มันสมองด้านการตลาดตัวจริง ถึงกับมีคนเรียกว่ายัตติพังในคำว่า Rolls-Royce เลยนะ
โห แสดงว่าบทบาทเยอะมากในการสร้างแบรนด์
เยอะเลยครับ เขาเป็นคนคิดสโลแกน รถยนต์ที่ดีที่สุดในโลกขึ้นมาด้วยนะ
The best car in the world วลีอมตะเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่พูดนะ เขาพิสูจน์ด้วยรถรุ่น 40-50 HP หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Silver Ghost ที่เปิดตัวปี 1906 นั่นแหละครับ
การประกาศว่าเป็นที่สุดในยุคที่รถยนต์ยังใหม่มาก ๆ นี่ถือว่ากล้ามากเลยนะคะ
กล้ามากครับ แล้ว Silver Ghost เนี่ยแหละที่สร้างตำนานความน่าเชื่อถือ
มันทำได้ยังไงคะ นอกจากตัวรถที่ดีมากๆแล้ว
ตัวรถน่ะยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับ เงียบ นุ่ม ไว้ใจได้ แต่ที่เด็ดคือการตลาดของจอห์นสันเขาเอารถคันหนึ่งชื่อเล่น Silver Ghost รหัส AX20 ไปวิ่งทดสอบโหดๆเลยนะ ทั้ง Scottish Reliability Trials แล้วก็วิ่งต่อเนื่องเกือบ 15,000 ไมล์
15,000 ไมล์สมัยนั้นนี่คือเยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ แทบไม่มีปัญหาอะไรเลยด้วย ในยุคที่ขับรถทางไกลคือผจญภัยสุดๆ การพิสูจน์ความทนทานขนาดนี้มันอื้อหือเหลือเชื่อมาก สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าสุดๆไปเลยครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกจากสมรรถนะ สัญลักษณ์ต่างๆ ก็เป็นที่น่าจดจำมาก อย่างเทพีหน้ารถ Spirit of Ecstasy ล่ะคะ มีที่มายังไง
อันนี้มีเรื่องรักๆ ใคร่ๆ ปนเศร้านิดหน่อยครับ เริ่มจากลอร์ดมอนทากิวเขาสั่งทำมัสคอตติดรถส่วนตัว ชื่อ The Whisper จากชาลส์ไซค์โดยมีอีเลเนอร์ทอนตันคนลักลับของลอร์ดเป็นนางแบบ
อ๋อ เป็นคนลักลับเลิฟเหรอคะ
ครับผม ทีนี้โคลดจอห์นสันเห็นว่าเจ้าของรถแต่ละคนติดมัสคอตอะไรก็ไม่รู้ไม่สวย เลยอยากได้มัสคอตทางการที่ดูสง่างาม ก็เลยไปจ้างไซส์คนเดิมนี่แหละ ในปี 1911
ให้มาออกแบบทางการ
ใช่ครับ ไซส์ก็ดัดแปลงจากงานเดิมนิดหน่อย กลายเป็น Spirit of Ecstasy ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ แต่เรื่องน่าเศร้าคือคุณเอเลโนเนี่ยเสียชีวิตจากเรืออับปางไปซะก่อนที่สัญลักษณ์นี้จะดังไปทั่วโลก
โถ น่าเสียดายจังค่ะ แล้วโลโก้ RR กับกระจังหน้าธงสูงๆล่ะคะ
โลโก้ RR ก็ง่ายๆครับ ตัวย่อจาก Rolls กับ Royce
แล้วที่เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำล่ะคะ มีคนบอกว่าเป็นการไว้อาลัย
อ๋อ อันนั้นไม่ใช่นะครับ จริงๆ คือความต้องการของ Royce เอง เขามองว่าสีดำมันดูสง่างามกว่า แค่นั้นเลยครับ ไม่ได้เกี่ยวกับใครเสียชีวิต
เข้าใจผิดกันไปเยอะเลยนะคะเนี่ย
ครับผม ส่วนกระจังหน้าธงสูงๆ ที่เรียกว่า Pantheon Grille ก็ได้แรงบันดาลใจจากเสาวิหาร Pantheon ที่กรุงโรม มองปุ๊บ รู้ปั๊บเลยว่าเป็น Rolls-Royce
ค่ะ ชัดเจนมาก แล้วจากพื้นดินเนี่ย Rolls-Royce ไปสู่ท้องฟ้าได้ยังไงคะ เริ่มทำเครื่องยนต์เครื่องบินตอนไหน
ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ ความต้องการรถยนต์มันลดลง บริษัทก็เลยหันมาผลิตเครื่องยนต์เครื่องบิน รุ่นแรกคือ Eagle ปี 1914 แต่ที่พีคจริงๆ
ค่ะ
คือเครื่องยนต์เมอร์ลินครับ อันเนี้ยเป็นผลงานท้ายๆของ Royce ก่อนเสียชีวิตเลย กลายเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินรบในตำนานสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเพียบเลย
เช่นรุ่นไหนบ้างคะ
โอ้โห ทั้ง Spitfire Hurricane Lancaster ของอังกฤษ แล้วก็ P-51 Mustang ของอเมริกาด้วยนะครับ ผลิตไป150,000กว่าเครื่อง
โห เยอะมาก ทำให้ Rolls-Royce กลายเป็นผู้นำด้านการบินไปเลยสิคะ
ใช่ครับ แต่ความสำเร็จเนี้แหละที่นำไปสู่วิกฤตครั้งใหญ่เหมือนกัน
วิกฤตที่ว่านี่คือโครงการเครื่องยนต์เจ็ต RB211 ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ปี 1971 โครงการ RB211 สำหรับเครื่องบิน Lockheed L1011 เนี่ย เจอปัญหาหนักมาก ทั้งประเมินต้นทุนพลาดไปเยอะ แล้วก็ปัญหาเทคนิคกับใบพัดคาร์บอนไฟเบอร์ High Field ที่มันไม่ทนอย่างที่คิด
ค่ะ
ก็เลยขาดทุนย่อยยับ จนล้มละลายเลยครับ
ล้มละลายเลยเหรอคะ
ครับ รัฐบาลอังกฤษต้องเข้ามาอุ้มกิจการการบินไว้เป็นของรัฐ แล้วก็แยกส่วนธุรกิจรถยนต์ออกมาเป็นบริษัทใหม่ ชื่อ Rolls-Royce Motors Holdings Ltd ในปี 1973 ความสัมพันธ์ของสองธุรกิจก็ขาดกันตั้งแต่นั้นมา
โหเรื่องเหน่งเรื่องอะคะครเนี่ยผมวันนี้แล้ว ธุรกิจรถยนต์ก็ไปอยู่กับวิกเกอร์ใช่ไหมคะ ก่อนจะมาถึงจุดเปลี่ยนใหญ่ตอนปี 1998 ที่ BMW กับ Volkswagen แย่งกันซื้อ
ครับ ตอนนั้นสถานการณ์ซับซ้อนมาก VW Volkswagen เขาทุ่มเงินเยอะกว่า ชนะประมูล BMW ไปได้
อ้าว งั้นก็น่าจะจบที่ VW สิคะ
คือมันไม่ง่ายอย่างนั้นครับ VW ได้โรงงานที่ครู ไปได้สิทธิ์ใน Spirit of Ecstasy กับกระจังหน้า
แต่อะไรคะ
แต่สิทธิ์ในชื่อแบรนด์ Rolls-Royce กับโลโก้ RR เนี่ย มันยังอยู่กับบริษัทแม่เดิม คือ Rolls-Royce PLC ที่ทำธุรกิจการบิน ซึ่งเขามีเงื่อนไขว่าห้ามเปลี่ยนมือเจ้าของง่ายๆ แล้วเขาก็ดันสนิทกับ BMW มากกว่า เพราะ BMW ส่งเครื่องยนต์ให้มาตลอด
อ้าว กลายเป็นว่า VW มีโรงงานมีสัญลักษณ์ แต่ไม่มีชื่อ ส่วน BMW กำลังจะได้ชื่อ แต่ไม่มีโรงงาน
ใช่เลยครับ สถานการณ์แบบนั้นเลย BMW ก็เลยฉวยโอกาสนี้ เจรจาซื้อสิทธิ์ในชื่อกับโลโก้จาก Rolls-Royce PLC ไป ในราคาแค่ 40 ล้านปอนด์เองนะ
ถูกมาก เมื่อเทียบกับมูลค่าแบรนด์
ครับ แสดงให้เห็นเลยว่าชื่อกับโลโก้ในตลาดหรูเนี่ยสำคัญขนาดไหน สุดท้ายก็ต้องมาตกลงกัน VW ได้ผลิตรถ RR ต่อไปถึงแค่สิ้นปี 2002 จากนั้น BMW ก็ได้สิทธิ์ในแบรนด์ RR ทั้งหมดไปเลย และก็ไปสร้างโรงงานใหม่ที่ Goodwood
แล้ว VW ราคาได้อะไรไป
VW ก็ได้โรงงานที่ Crewe กับแบรนด์ Bentley ไปดูแลต่อครับ
อ๋อ เป็นการแบ่งเค้กที่ซับซ้อนแต่ก็ลงตัวในที่สุดนะคะ แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ Goodwood ตั้งแต่ปี 2003
ใช่ครับ โรงงานที่ Goodwood นี่เขาสร้างแบบกลมกลืนกับธรรมชาติเลยนะ แล้วก็เน้นงานฝีมือการผลิตตามสั่งที่เรียกว่า bespoke
Bespoke คือทำให้เฉพาะลูกค้าแต่ละคนเลยใช่ไหมคะ
ครับผม สร้างรถให้ตรงใจลูกค้าเป๊ะๆเลย การเน้นความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลนี่แหละที่ช่วยฟื้นฟูแบรนด์ให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง เปิดตัวด้วย Phantom V ปี 2003 แล้วก็มีรุ่นอื่นๆ ตามมาเรื่อยๆ ล่าสุดก็ Spectra ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบคันแรก
ค่ะ ตอนนี้ก็คือ Rolls-Royce Motor Cars อยู่ภายใต้ BMW Group แยกขาดจาก Rolls-Royce PLC ที่ทำเรื่องการบินไปเลย
ถูกต้องครับ
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเห็นชัดเลยนะคะว่า Rolls-Royce เนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากจริง ๆ แต่ก็ยังอยู่รอดมาได้ด้วยการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างวิศวกรรมชั้นเลิศกับพลังของแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะครับว่า ในวันที่ Rolls-Royce ก้าวเข้าสู่ยุคไฟฟ้าเต็มตัวด้วย Spectre แล้วรถยนต์ไฟฟ้ามันกำลังจะกลายเป็นเรื่อง ธรรมดามากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย
ๆ ค่ะ
แบรนด์จะยังคงรักษาเอกลักษณ์ความหรูหรา ความเงียบสงัดที่เป็นตำนานและความรู้สึกพิเศษเหนือใครเอาไว้ได้ยังไง หรือว่านี่จะเป็นโอกาสให้ Rolls-Royce ได้สร้างนิยามใหม่ของคำว่าที่สุดแห่งยานยนต์อีกครั้งกันแน่